ตลกดังเจอหมอดูทักแรง ระวังรักซ้อน ความลับจะถูกเปิดเผย ตลกอารมณ์ดีมากความสามารถบอลเชิญยิ้มที่ล่าสุดได้มาเปิดใจกับรายการโดนเทเซมาที่แพทพร้อมเปิดไพ่เช็คดวงกับอาจารย์ปรินนี่ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักให้กับชาวราศีพฤษภ ยี่สิบ เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ทางนี้หนุ่มบอลยังได้เล่าย้อนถึงเหตุการณ์ที่ร้องไห้กลางร้านอาหารเจ้าตัวบอกว่าวันนั้นเป็นคอนเสิร์ตแรกของวงที่ไม่เขาโชครถแห่เวลาก็ล่วงเลยมาสี่ทุ่มลูกค้าก็ยังเข้าร้านไม่มากยอมรับว่าใจเสียกะว่าเล่นเสร็จจะไม่รับเงินค่าจ้างแต่สักพักคนก็เข้ามาเต็มร้านมันเหมือนเป็นการปลดล็อกทางความรู้สึกลูกค้าก็ส่งทั้งเงินและเครื่องดื่มให้ไม่หยุดผมมีแต่คำว่าขอบคุณครับส่วนในเรื่องดวงการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก บอลจับได้ไพ่ The Empress ถือเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในเรื่องของความร่ำรวยงานเกี่ยวกับของสวยงามบันเทิงแต่อย่าแบกอย่าโอเวอร์โหลดด้านความรักบอลเชิญยิ้มขอเช็คเรื่องความรักด้วยปรากฏว่าจับได้ไพ่ The Devil ให้ระวังรักซ้อนความลับจะถูกเปิดเผย